สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ช่องยิ้มแย้มทีวีนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยจะมาสอนทำสลามนะคะ แต่เป็นสลามนี่น้องๆเคยกินแล้วใช่ไหมคะ nutella นะคะ นี่ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเนาะโอเคค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีวันนี้แม่ปุ๋ยใช้สูตรกลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ แล้วก็กาวน้ำใส แล้วก็กาวขาวสีขุ่นแล้วก็ ผงกาแฟนะคะ แรกเดี๋ยวมาตวงกาวก่อนเนาะกาวน้ำใส นี่ สองถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ กาวขุ่น หนึ่งถ้วยตวงนะคะ นี่นะคะผสมกันนะคะ คน นี่เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ คน นี่เดี๋ยวต่อไป นี่ผงกาแฟนะคะ ใส่ลงไปเลย หอมมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่คนไป นี่นะคะ เมื่อกี้เราใส่ผงกาแฟไป แล้วก็คน คนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้เป็นสี นี่ โอเค ต่อไปใส่กลีเซอรีน บอแรกซ์ที่ละลายน้ำแล้วนะคะ นี่ สองเลยเนาะ เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ หอมกาแฟมากๆเลยนะคะ นี่เริ่มเหนียวละ นี่เห็นไหมคะ เริ่มยืดแล้วนะคะ สลามของเรา นี่ได้แล้วนะคะ นี่สลาม แม่ปุ๋ยสลาม ถั่ว นี่ nutella นะคะ ของเรา นี่นะคะ นี่ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเอาสลามใส่ในขวดนี่ เหมือนไหมคะน้องๆ นี่ อันนี้ด้านหลัง นี่ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยเปิดให้ดู นี่ น้องๆทำเล่นที่บ้านได้เลยนะคะ ของทุกอย่างมีอยู่ในบ้านกาแฟก็เป็นกาแฟของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ช่องของเราจะมีกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยว รีวิวของเล่นของกิน สกุชชี่สลาม และที่สำคัญเราจะมีแจกด้วยนะคะ ให้สำหรับคนที่ subscribe ช่องนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่เรารีวิวอะไรเราก็จะแจกอันนั้น ฉะนั้นต้องติดตามทุกคลิปนะคะ หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ